ขายที่ดินวิวภูเขา โฉนดครุฑแดง ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ขนาด 10 ไร่ ติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างประมาณ 70 เมตร ห่างลาดยาง 100 เมตร ใกล้อบต.และโรงเรียน 0.5 กิโลเมตร มีน้ำไฟครบ ขายเพียงราคาไร่ละ 120,000 บาท